สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ช่างจอยอีสานบ้านของเฮาครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านครับผม ครับผม คลิปนี้ก็เอาบุญมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ก็ถวายดอกไม้เนาะครับเนาะพี่น้อง ซื้อมาเป็นต้นสวยๆ งามๆ เนาะครับเนาะพี่น้อง เพื่อประดับในวันสงกรานต์ครับพี่น้อง ประดับนำวัดเนาะครับเนาะพี่น้องเอ้ย วันสงกรานต์ใกล้จะฮอดแล้ว ปีใหม่ไทยพี่น้อง ก็ได้ซื้อดอกไม้มาถวายวัดนำแน่นะครับเนาะ เข้าวัดเฮ็ดบุญนำแน่พี่น้องเอ้ย ครับผม คลิปนี้ก็มีดอกไม้สวยๆ งามๆ ซื้อมาถวายทางพระอาจารย์เพิ่นเนาะครับเนาะ เพื่อจะได้ประดับภายในวัดครับผม สวยๆ งามๆ นะพี่น้อง เอาบุญมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ มันก็ได้ครับผม ครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณทุกๆ ท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจครับผม ครับผม คลิปนี้ก็เอาบุญมาฝากนะครับเนาะ อนุโมทนาสาธุนำกันครับผมพี่น้อง ร่ำๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง ปีใหม่ไทย วันสงกรานต์นะครับเนาะพี่น้องเอ้ย ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆ ท่านทุกๆ คนครับผม สวัสดีครับ